รายวิชาจริยธรรมการวิจัยออนไลน์ เกิดขึ้นจากนโยบายของบัณฑิตวิทยาลัยที่ต้องการให้นิสิตบัณฑิตเรียนรู้เกี่ยวกับจริยธรรมการวิจัยได้สะดวก ติดตามบทเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา มีเนื้อหาเหมาะสมกับบัณฑิตทุกคนทุกสาขาวิชา ครอบคลุมหลักการทั่วไปของจริยธรรมการวิจัย มีกรณีประวัติศาสตร์ กรณีศึกษา และก็กรณีตัวอย่างแทรกอยู่ในเนื้อหาจำนวนมาก พร้อมทั้งการอ้างอิงเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ ที่นิสิตสามารถคลิกไปดูได้ด้วยพร้อมๆกับการเรียนบทเรียน ในวิชานี้นิสิตจะได้เรียนรู้ถึงจริยธรรมการวิจัยในแง่มุมต่างๆ การละเมิดหรือการประพฤติผิดที่เกิดขึ้นได้ทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นทำงานวิจัยไปจนถึงการเผยแพร่ผลงานวิจัย จริยธรรมการวิจัยในการทำงานร่วมกับผู้อื่น กับอาจารย์ที่ปรึกษากับกลุ่มตัวอย่าง และผู้ร่วมทีมงานวิจัย นอกจากนี้นิสิตก็จะได้ทำความเข้าใจและเกิดความตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็น ที่จะต้องพัฒนาทักษะการใช้เหตุผลทางจริยธรรม ในการทำงานวิจัย ซึ่งมีความจำเป็นพอๆกับการพัฒนาทักษะการแก้โจทย์วิจัยที่เป็นศาสตร์เฉพาะทาง ข้อแนะนำนะคะ ก่อนลงมือเรียนก็อยากให้นิสิตลองตั้งคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับจริยธรรมการวิจัยดูก่อน ว่ามีอะไรบ้างที่ทำได้และที่ทำไม่ได้ ที่ควรทำและก็ไม่ควรทำ เมื่อลงมือเรียนก็นำคำถามมาตรวจสอบไปทีละบทว่าได้รับคำตอบหรือยัง ครูขอเน้นว่านิสิตควรจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจด้วยตัวเอง ศึกษาและฝึกฝน วิเคราะห์กรณีศึกษาต่างๆด้วยตัวเอง กรณีที่ไม่ค่อยมั่นใจก็อาจจะจับกลุ่มกับเพื่อน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และอภิปรายประเด็นปัญหาร่วมกัน นอกจากนี้เมื่อมีข้อสงสัย นิสิตก็สามารถอีเมลถามผู้สอนได้ตลอดเวลา โดยทางบัณฑิตวิทยาลัยจะจัดทีมผู้ช่วยสอนที่จะตอบคำถามหรืออธิบายเพิ่มเติมให้นิสิตได้ทราบโดยเร็ว และจะพิจารณาเลือกโพสต์คำถามคำตอบที่น่าจะเป็นประโยชน์กับนิสิตอื่นๆ ไว้บนเว็บบทเรียนด้วย ครูหวังว่านิสิตจะได้แนวความคิดและแนวปฏิบัติที่ดีจากการเรียนวิชานี้ นิสิตสามารถนำไปใช้เป็นทางออกที่ดีและเหมาะสม ช่วยให้นิสิตทำงานวิจัยอย่างซื่อสัตย์สุจริต รักษาสิทธิของตนเอง เคารพสิทธิของผู้อื่น ปกป้องคุ้มครองผู้ร่วมวิจัยทั้งมนุษย์และสัตว์ทดลอง ให้เกียรติผู้ร่วมงานและเจ้าของผลงานวิจัย ด้วยการให้เครดิตแก่บุคคล และอ้างอิงผลงานอย่างถูกต้องตามหลักสากล สมกับที่ผู้สอนและมหาวิทยาลัยคาดหวังไว้